สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการหมอชินพอดแคสต์รายการเดิมเพิ่มเติมคือพิธีกรใหม่นะคะ และวันนี้เราอยู่กับนายแพทย์ชินดลวานิชพงษ์พันธ์แพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์โรคเลือดและเซลล์บำบัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ซึ่งใน EP นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของศาสตร์แห่งการอายุยืนค่ะ และเราจะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพจิตค่ะคุณหมอ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องให้คนเนี่ยเครียดเยอะมาก
ครับผม อืม
เราเนี่ยจะมีวิธีการจัดการกับปัญหาความเครียดเนี่ยสุขภาพจิตของเราเนี่ยยังไงดี อยากให้คุณหมอช่วยแบบแนะนำหน่อยค่ะ
จริงๆวันนี้อาจจะไม่ใช่มาเลคเชอร์นะครับหรือพูดให้ฟังก็จะเป็นการแบ่งปันเนาะก็ต้องถามน้องแป้งก่อนว่าถ้าเกิดว่ามีความเครียดเนี่ยน้องแป้งมีวิธีการจัดการอะไรบ้างเพราะว่าวิธีการที่เรา
ได้
list กันมาในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นวิธีการที่ตรงกับใครบางคนเนาะเพราะว่าแต่ละคนมีวิธีการจัดการความเครียดที่แตกต่างกันและ แต่ละวิธีก็ได้ผลเหมือนกันนะครับไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีวิธีการตายตัวของน้องแป้งเวลาเครียดทำอะไรบ้างครับ
จริงๆก็คือ หนูเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็คือมี เขาเรียกว่าอะไรอะ activity ที่ตัวเองอะชอบเป็นพิเศษอย่างหนูเนี่ยหนูก็จะชอบไปเดินป่า
อืม อืม อืม
ซึ่งเราเนี่ยก็ทำงานมาหนักๆใช่ไหมคะหลายวันหรืออาจจะหลายเดือนบางเดือนแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปทุกเดือนแต่ถ้ามีเวลาเนี่ยเราก็จะเอาเวลาตรงนั้นเนี่ย ไปเดินป่าแล้วรู้สึกว่าได้ไปเจอธรรมชาติอะไรเงี้ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราลืมความเครียดไปได้ชั่วขณะ
อืม เหมือนเป็นกิจกรรมเป็นงานอดิเรกด้วยเนาะแล้วก็แบบ
ใช่
ได้ออกไปจากชีวิตประจำวันเดิมๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
อ้าวแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงที่เป็นวันทำงานเนาะแล้วเรางานหนักเราเครียดเนี่ยแต่เราไปเดินป่าไม่ได้น้องแป้งทำยังไงดีครับ
ถ้าเกิดว่าเครียดอยู่ในระหว่างทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพยายาม เขาเรียกว่าอะไรคิดว่าเราอะเครียดอันไหนแล้วพยายามแก้มันให้ได้
อืม
ถ้าแบบแก้ไม่ได้จริงๆเราก็อาจจะไปทำอย่างอื่นก่อนอย่างเช่นอาจจะเครียดงานที่หนึ่งแล้วก็โอเคพักไว้ก่อนไปทำงานที่สองก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือจัดการไปทีละอย่าง
อืม อืม เหมือนกับเป็นการเครียดกับปัญหาที่มากระทบเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
แต่ชอบมุมมองนี้นะครับว่าพอเจอปัญหาก็แก้ก่อน
แก้ก่อน
คือบางทีเนี่ยเราอาจจะเสพติดกับการจมอยู่ในอารมณ์หรือความรู้สึกต่อปัญหาแทนที่เราจะมองวิธีการแก้ปัญหาเนาะเช่นปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บเราก็แก้ปัญหาและจบลงแล้วก็เดินต่อจริงๆถ้าสมการมันง่ายแค่เนี้ยช่วงเวลาที่เราเครียดเราเศร้าเราวิตกกังวลมันจะสั้นลงมากเพราะว่า ตามหลักการเนี่ยไม่ว่า ปัญหา มันจะเข้ามา ระดับไหนหรือเยอะแค่ไหน ต่อให้เราเครียดไป มันก็ไม่แก้ปัญหาใช่ไหมครับ มีเพื่อนผมจำนวนมากที่ปัญหาเข้ามาแล้ว เรารู้แล้วว่าวิธีแก้ปัญหาคืออะไร แต่เราไม่ทำ เราจะต้องใช้เวลาในการบ่น เศร้าทำใจ และอะไรอีกเป็นเวลานานมากนะครับ บางคนเนี่ยก็คือใช้เวลาแก้ปัญหาครึ่งชั่วโมง แต่ใช้เวลารู้สึกกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเศร้าเครียดวิตกกังวลบ่นโมโห อะไรแบบเนี้ย3 วัน แต่แก้ปัญหาครึ่งชั่วโมง ดังนั้นถ้าเราทำวิธีใหม่แบบที่น้องแป้งบอกก็คือ เจอปัญหาปุ๊บแก้เลยไปต่อ เจอปัญหาปุ๊บแก้เลยแล้วไปต่อ อันเนี้ยมันจะทำให้เวลาในชีวิตของเราอะเหลือเพิ่มขึ้น และเอาไปทำสิ่งที่เราชอบได้ แทนที่จะมานั่งจมกับปัญหาแล้วก็แก้ปัญหา
อ่าแปลว่าหนูมาถูกทางแล้วใช่ไหมคะ
ถูกทางครับ แต่ว่าเราอาจจะเดินป่าไม่ได้ทุกวัน <laughs> เพราะเรายังจะต้องทำงานอยู่เนาะอย่างผมก็จะมี
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
activity ที่ตัวเองชอบหลาย ๆ อย่าง ก็จะมีทำกับข้าว
อ๋อคุณหมอชอบทำกับข้าว
อ๋อ ใช่ครับ เวลาทำกับข้าวเนี่ย มันก็จะมีหลายอย่างที่มันต้องทำ เช่น เราต้องคิดก่อนเตรียมอุปกรณ์ มันก็จะเป็นหลักการเหมือนกับว่าเราลืมปัญหาหรือลืมเรื่องเครียดไปใช่ไหมครับ เราทำอะไรก็ช่างสิ่งนั้นเนี่ยมันจะดึงเราออกจากปัญหา ไม่ให้เราคิดวนๆแล้วก็จมอยู่กับปัญหา แล้วก็จมอยู่ในอารมณ์ เช่น พอเราคิดว่าเราอยากจะทำอาหาร สมมุติผมอยากทำปอเปี๊ยะทอด
อุ้ยคุณหมอทำเมนูยากซะด้วยนะคะ
อย่างเงี้ยผมก็จะต้องเริ่มคิดแล้วว่าผมจะต้องโทรไปจองร้านห่อแป้งที่ใช้มาห่อ ผมต้องแช่วุ้นเส้นรอใช่ไหมครับ แล้วก็ไปซื้อหมูสับนะซอสปรุงรสครบไหมพอเราคิดอะไรพวกเนี้ยครับมันเหมือนดึงเราให้ออกจากปัญหาแล้วก็ลืมไปเลย
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีการจัดการกับปัญหาอยู่ดีนะครับ เพราะพอเราทำอาหารเสร็จ หรือทำกิจกรรมที่เราชอบหรือผ่อนคลายเสร็จ ปัญหามันก็ยังอยู่รอให้เราแก้นะครับ ดังนั้นเราอาจจะต้องแยกแยะว่าความเครียดนั้นมันเกิดจากปัญหาหรือเปล่า ถ้ามันเกิดจากปัญหาแก้ปัญหาและจบ แต่ว่าการทำอย่างอื่นมันจะช่วยได้ อีกอันหนึงก็คือการทำสิ่งอื่น ๆ หรือกิจกรรมอื่น ๆ มันอาจจะไม่ได้ช่วยแค่ดึงเราออกจากปัญหา แต่มันจะช่วย reboot หรือว่าชาร์จพลังของเราให้ fresh ขึ้นใช่ไหมครับ อย่างน้องแป้งไปเดินป่ามาเนี่ย กลับมาวันจันทร์ปุ๊บคือแบบฉันพร้อมอะงานมาเลยทุกอย่างมาเลย
ใช่ อ่า
หัวหน้างี่เง่ามาเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ยกตัวอย่าง
ใช่ค่ะใช่ใช่ยกตัวอย่างค่ะ ถ้างั้นอย่างหนูกับคุณหมอเนี่ยมีวิธีการแก้ปัญหาของตัวเองแต่ถ้าเกิดคนที่เขาแบบว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มแก้ปัญหายังไงจัดการกับความเครียดของตัวเองยังไงเนี่ยคุณหมอพอจะมีแนวทางให้เขาแบบพอเป็นไกด์ให้เขาได้รู้จักแบบ จัดการสุขภาพจิตของตัวเองให้ดีขึ้นไหมคะ
อืม คือจริงๆจากที่เรา สอบถามกันมานะครับเราพบว่าวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันหนึ่ง และ ก็แตกต่างและเปลี่ยนแปลงไปตามอายุด้วยนะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ย การที่เราจะชวนเขามานั่งสมาธิและสอนเขาปล่อยวางเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากแต่มันจะเริ่มเหมาะกับคนในวัยที่เริ่มเห็นแล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่มันเป็นไดนามิก แล้วก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบไม่ยั่งยืน ดังนั้นคนที่อายุช่วง 30 ปลาย เป็นต้นไปเนี่ย การ นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับหรือว่าเจริญสติเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีที่ดี และเราพบว่าในช่วงระหว่างที่เราเจริญสติปฏิบัติธรรมนะครับ ระบบสมองเนี่ยมีการหลั่งสารสื่อประสาทที่ปรับสมดุลตัวเอง และทำให้การทำงานของสมองดีขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่จะเฉพาะแค่เรื่องความรู้สึกทางใจเท่านั้นทางกายภาพก็วัดได้ด้วยดังนั้นวิธีแรกที่เสนอนะครับก็คือการเจริญสติ
อืม
นะครับนั่งสมาธิเดินจงกรม วิธีที่2ก็คือการหากิจกรรมที่เราชอบทำนะครับเช่นเมื่อกี้มีเดินป่านะครับฟังเพลงดูหนัง ทำอาหารวาดภาพนะครับและกิจกรรมที่เป็นจิตอาสาก็ได้นะครับรวมถึง activity ที่เป็น outdoor เล่นกีฬา
ก็คือเป็น
ความจริงได้หมด
ก็คือเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบเรามีความสุขกับมัน
ใช่ครับ แต่กิจกรรมนั้นเนี่ยต้องตอบโจทย์2อย่างคือดึงเราออกจากอารมณ์หรือปัญหาเดิม และ2ก็คือสามารถ reboot ด้วยบางกิจกรรมถ้าเราทำแล้วมันหนักเกินไปบางทีเราเหนื่อยขึ้นพลังในการที่จะแก้ปัญหาหรือจัดการกับเรื่องต่างๆมันอาจจะลดลง หรือการดูหนังกับฟังเพลงเนี่ยอาจจะต้องมีการเลือกนิดนึงน้องแป้งน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ Music Therapy
อ่า
หรือว่าดนตรีบำบัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้ว่าการฟังเพลงแต่ละแนวมันก็มีผลกับอารมณ์ ถ้าเกิดว่าเรากำลังเครียดเรื่องปัญหาความสัมพันธ์อยู่เราก็ไม่ควรจะฟังเพลงในแนวที่อกหักกระตุ้นไปกว่าเดิมใช่ไหมครับบางทีการที่เราบอกว่าอ่ะฟังเพลงเศร้าซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไปเลยนะครับร้องไห้ให้สุดบางคนมันอาจจะมีช่วงร้องไห้ที่ไม่สิ้นสุด
อืม
แล้วก็เกิดภาวะซึมเศร้าตามมา เราอาจจะต้องมีการเลือกกิจกรรมด้วยว่า ถ้าฟังเพลงควรจะเป็นแนวไหน หรือว่าถ้าดูหนังอย่างเงี้ยครับ บางทีหนังในแนวสารคดี ในแนวสัมภาษณ์เนาะมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่ามันก็ดึงเรามันทำให้เราเห็นชัดเจนว่าฉันกับสิ่งที่ดูอยู่อะไม่ใช่กันและกันไม่มีการโอเวอร์
อืม
ที่จะไปอินกับเรื่องที่ดูใช่ไหมครับแต่พอเป็นหนัง แนวแบบดราม่าสืบสวนสอบสวนฆาตกรรมบางทีมันเกิดความอินเพราะมันมีสิ่งที่กระทบ ดังนั้นถ้าเกิดว่าฟังเพลงหรือดูหนังก็เป็นทางเลือกที่ดีเนาะน้องแป้งปกติดูแนวไหนครับ
ปกติหนูชอบดูซีรีส์เกาหลีมากแนวแบบรักๆใคร่ๆเนี่ยคือชอบเลยรู้สึกว่ายิ่งแบบ
อ๋อ
puppy love หรืออะไรเงี้ยไว้มันน่ารักมันทำให้เราแบบฟิน
อ๋อแต่ว่าซีรีส์เกาหลีจริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีมาก
อ่า ใช่ไหม
แต่ว่าต้องระวังอีกอันหนึ่งคือเรื่องการพักผ่อน เราบอกว่าในเสาหลักของเราใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องการนอนซึ่งเราพูดไปแล้วเนาะการกินการนอนการขับถ่ายการออกกำลังกายทีนี้ หนึ่งในสิ่งที่เราพบมานะครับก็คือบางคนเริ่มมีปัญหาการนอนจากการดูซีรีส์เกาหลีแล้วหยุดไม่ได้คือต้องขอชื่นชมว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยสนุกมากทำดีทำถึงต้องบอกเลย
ใช่ค่ะใช่
แล้วเวลาตัดตอนที่จะจบตอนเนี่ย มันหยุดไม่ได้คือมันจะตัดตอนที่มันค้างอยู่ผมก็เป็นดังนั้นก็คือเริ่มต้องเริ่มให้จบและบางทีเราเริ่มดู2
มันต้องไปต่อคุณหมอ
ทุ่ม3 ทุ่มกว่าจะเสร็จงานใช่ไหมครับ
โอ้โห
นู่นตี 5หยุดไม่ได้และอีกแป๊บเดียวต้องอาบน้ำทำงานบางทีก็จะมีการอ่อนเพลียค้างนะครับดังนั้นต้องระวังต้องระวังอ่ะ
อันนี้เราต้องระวังค่ะก็คือดูพอประมาณวันละตอนวันละสองตอนอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีมันเราอาจจะต้องดูว่าเอ๊ะเรื่องเนี้ยเราจะดูได้กี่ตอนอะไรเงี้ยหรืออาจจะต้องมีพรีวิวมาก่อนว่าแบบเอ๊ะเราจะหยุดได้ที่ตรงไหนดีแล้วตัดจบ
อืม โอเค โอเคค่ะแล้วก็มีวิธีอื่นๆอีกไหมคะนอกจากแบบหากิจกรรมที่ชอบ
อ๋อมันมีเรื่องอาหารด้วยนะครับ
อาหาร
ความจริงอาหารนี่มีผลต่อสุขภาพจิตนะครับ เราพบว่า โปรตีนเนาะ จะมี amino acid ใช่ไหมครับซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของโปรตีนซึ่ง amino acid เนี้ยในกลุ่มของทริปโตแฟนเนี่ย มันจะเป็น amino acid สำคัญหรือกรดอะมิโนสำคัญที่ใช้ในการสร้างสารสื่อประสาทให้เกิดความสุขหรือสมดุลของความสุขก็คือซีโรโทนิน ดังนั้นเนี่ยเรายังโปรโมทหรือแนะนำการกินโปรตีนให้พอให้ดีให้ถึง แล้วพบว่าการกินอาหารน้ำตาล น้องแป้งเคยลองไหมครับแบบเวลาเครียดจัดๆเนี่ยต้องมีแบบของหวานหรือน้ำตาล
เคยค่ะเคยแบบว่าจะต้องมีถ้าเกิดรู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยมากเลยเพลียมากเลยเครียดจะต้องหาของหวานมากิน
อ๋อ
มันจะรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาใช่ค่ะ
fresh ขึ้นเนาะแต่เคยสังเกตไหมครับว่าช่วงเวลาที่เราแบบสดชื่นขึ้นหรือรู้สึกดีขึ้นอ่ะมันประมาณกี่นาทีเรามีงานวิจัยแล้วนะครับ
อ๋อจริงเหรอคะคือไม่ได้สังเกตแต่แค่รู้สึกว่าในช่วงเวลานั้นเราต้องการแบบนิดนึงก็ยังดีแบบให้มัน fresh ขึ้นนิดนึงก็ยังดีแต่จริงๆแล้วมัน
อืม
กี่นา
จริงๆแล้วมันดีดีในแง่ว่ามันทำให้เรา fresh ขึ้นเร็วกระปรี้กระเปร่าขึ้นเร็วแต่ผลของมันเนี่ยจะอยู่แค่20นาที
อ๋อ
ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ทีนี้ถ้าเราใช้วิธีแก้ปัญหาความเครียดด้วยการกิน น้ำหวานเพียงอย่างเดียวเนี่ยเราต้องระวังปัญหาที่ตามมาหลังจากนั้นคือภาวะอ้วนเนาะ
อืม
หรือว่าการเกิดภาวะดื้ออินซูลินและเป็นโรคในกลุ่ม NCD คือกลุ่มโรคเรื้อรังจากระบบเผาผลาญที่แย่ลงไม่ว่าจะเบาหวานความดันไขมันนะครับโรคเกาต์อะไรพวกนี้ด้วยเนาะดัง้นั้นตัวเองก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องกินน้ำหวานนะครับในช่วงที่เราเครียดเราอาจจะต้องหาอย่างอื่นมาทำนะครับนอกจากเรื่องกิจกรรมนะครับการนอนจริงๆก็ช่วยได้นะครับมีคนแก้ปัญหาความเครียดด้วยการนอนแต่ฟังแล้วก็ตลกว่าเอ๊ะ
โอ หนูเป็น
ใช่ไหมครับ นะเป็นยังไงบ้างครับ
หนูเป็นบางเรื่องที่มันแก้ไม่ได้จริงๆแต่ว่ามัน
นอนไปก่อน
ถึงเวลาที่เราจะต้องนอนแล้ว
นอนไปก่อน
นอนก่อนค่อยว่ากันพรุ่งนี้
แต่พอเวลาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าปัญหาเดิมมันไม่ใหญ่เท่าเดิม เพราะว่าตอนที่เรานอนหลับเนี่ยเราลืมมันไปละแล้วเหมือนกับว่าเราไม่ได้แบบจมแล้วก็อินอยู่กับปัญหาจนขยายให้ปัญหามันดูใหญ่กว่าเดิม ความจริงปัญหามันอาจจะไม่มีใหญ่เล็ก ถ้าเราไม่ไปตัดสินนะครับ คือถ้าเราไม่เอาเกณฑ์อะไรมาวัดว่าปัญหาใหญ่หรือปัญหาเล็กมันจะมีแค่ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหา แต่พอเราใส่ตัวขยายเนาะใส่ adverb adjective อะไรเข้าไปในปัญหามันทำให้ปัญหามันดูออกรสออกชาติขึ้นใหญ่ขึ้นรุนแรงขึ้นกว่าที่มันควรจะเป็น ดังนั้นสมการของปัญหามันจะง่ายแค่นี้ว่า ปัญหามักจะทำให้เกิดความเครียดและการแก้ปัญหา เป็นทางจัดการกับความเครียดแบบต้นเหตุ ที่แนะนำ
อืมโอเคค่ะ
และนอกจากการนอนนะครับเมื่อกี้เราอย่างที่น้องแป้งเล่าคือนอนเป็นชิ้นเป็นอันใช่ไหมครับคือถึงเวลานอนแล้วก็นอนตื่นมาแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีการงีบหลับด้วยนะครับหรือการแนปนะครับซึ่ง ล่าสุดตอนที่ผมไปประชุมที่ต่างประเทศนะครับเขาก็จะมีคล้ายๆเป็นแคปซูล ให้เราเข้าไปนั่งแล้วก็ปรับนอนและแคปซูลก็จะปิด และตัวแคปซูลเนี่ยมันจะกำหนดเวลา fix ไว้ที่ประมาณ 5-20 นาที
ห้าถึงยี่
เราสามารถเลือกได้
5 ถึง 20 นาทีเพียงพอต่อการงีบ
เป็นการงีบ
งีบ
น้องแป้งเคยไหมครับแบบง่วงมากๆง่วงมากแล้วเผลองีบปุ๊บสับประงกปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ fresh เลย
อ่า
นะครับเราพบว่าช่วงเวลาที่เรางีบหลับเนี่ยครับ มันอาจจะส่งผลต่อการเพิ่มสมรรถนะสมรรถภาพในการทำงานและเพิ่มความสดชื่นมันเหมือนกับระบบมัน reset นะครับเหมือนกับเรากดปุ่ม reset ของคอมพิวเตอร์แป๊บหนึ่ง hang เครื่อง hang ปุ๊บ reset อย่างเงี้ยครับดังนั้นอีกวิธีหนึ่งก็คือการงีบหลับนะครับแต่บางคนก็อาจจะต่อต้านว่าแบบเครียดจะตายอยู่แล้วนะครับจะมางีบหลับลงได้ยังไงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วแต่วิธีการ
อืม จะไป แต่หนูสังเกตเห็นออฟฟิศใหม่ๆในปัจจุบันนะคะเขาจะมี ห้องที่ใช้สำหรับงีบจริงๆเหมือนแบบเป็นออฟฟิศก็จะมีโซนห้องทำงานห้องกินข้าวอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีโซนห้องนอนให้สำหรับแบบพนักงานเนี่ยไปงีบหลับ
ใช่ๆ อืม ใช่ครับซึ่งตัวเองเห็นด้วยนะครับแล้วก็แนะนำแต่ว่ามันอาจจะขึ้นกับลักษณะงานของแต่ละคนด้วยนะครับ
ใช่ อืม
ยิ่งถ้าเกิดเป็นงานที่ทำกับเครื่องจักรหรือว่ามีโอกาสได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับอันเนี้ยเราไม่ควรง่วงขณะปฏิบัติงาน ดังนั้นถ้าเราง่วงเนี่ยอาจจะต้องพาตัวเองออกมาจากตรงจุดนั้นก่อนและอาจจะมางีบหลับ นิดหนึ่งให้ร่างกาย fresh แล้วก็กลับไปทำงานใหม่อย่างปลอดภัย
แล้วช่วงเวลาของการงีบเนี่ยไม่ควร น้อยกว่ากี่นาทีหรือมากกว่ากี่นาทีคะ
อ๋อตามที่ในงานวิจัยบอกอะครับจะประมาณ5นาทีถึง20นาที
อื
อืม
ม
จริงๆแล้วถ้าเกินครึ่งชั่วโมงอาจจะมีผลนะครับกับการจ้างงานผมว่าเขาก็เลยทำไม่ให้มันนานเกินไปนะครับคือจะมางีบอะไรนักหนานะครับก็
<laughs> จริง อืม ถ้างีบแบบนั้นคือก็คือนอนดีกว่า
กลับไปนอนบ้านใช่ไหมครับอืม
โอเคค่ะ
กับอีกอันหนึ่งคือเรื่องอากาศจริงๆแล้วเมืองไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่นะครับสำหรับชาวต่างชาติเพราะว่าน้องแป้งจะเห็นว่าพอเวลาเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราแทบจะใส่ชุดได้สไตล์เดิม ตลอดปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องสนใจกับดินฟ้าอากาศอะไรมากเลย แต่คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยหรือว่า dressing style เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามอากาศ ในช่วงฤดูเลย เช่นฤดูร้อน ฤดูหนาวนะครับ หรือฤดูใบไม้ร่วง เขาก็จะมีการแต่งตัวที่แตกต่าง เพราะว่าอากาศเนี่ยมันก็มีผลต่อชีวิตประจำวัน และก็มีผลต่อสุขภาพจิตด้วย
อืม
น้องแป้งคิดว่าช่วงอากาศร้อนกับอากาศหนาวเนี่ยมันมีผลกับสุขภาพจิตไหมครับกับอารมณ์
คิดว่าน่าจะมีนะคะต้องมีอยู่แล้ว
ต้องมีเนาะอากาศร้อนเป็นยังไงครับอากาศร้อน
เราก็จะหงุดหงิด
หงุดหงิดเนาะอยู่เฉยๆก็หงุดหงิดแล้วนะครับส่วนอากาศหนาว
ถูกไหมคะ หงุดหงิดได้ อากาศหนาวหนูคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบอากาศหนาวหรือเปล่าเพราะเราไม่เคยแบบ
ใช่เพราะว่าความจริงอากาศหนาวของบ้านเราเนี่ยพูดไปแล้วก็ตลกนะครับก็คือหน้าหนาวของเราอุณหภูมิ10กว่าเนี่ย ในต่างประเทศเขาไม่เรียกหน้าหนาวเขาจะเรียกว่าเป็นช่วงสบายอากาศกำลังดีและเป็นฤดูใบไม้ร่วงหรือใบไม้ผลิ
อืม
และในฤดูนั้นนะครับก็คือจะเป็นช่วงที่เขาออกมาทำกิจกรรมนะครับแต่ว่าหน้าหนาวของเขาเนี่ยคือเป็นอุณหภูมิเลขตัวเดียวหรือติดลบ
ติดลบ
หิมะตก แล้วก็คนก็จะอยู่นอกบ้านได้ลำบาก อยู่ในบ้านเป็นหลักนะครับอยู่ในพื้นที่แคบๆอากาศหนาวแสงแดดน้อยแล้วก็เกิดภาวะซึมเศร้า
อืม
แล้วก็เราพบว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่อัตราการฆ่าตัวตายหรือภาวะซึมเศร้าเกิดใหม่เนี่ยพบบ่อยมาก
อืม อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยอากาศก็มีผล แต่พอเป็นในบ้านเราซึ่งเป็นเมืองไทยซึ่งถือว่าโชคดีเนาะเราก็สามารถ
ค่ะ
ที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติตลอดปีและหน้าหนาวเรายิ่งชอบเพราะว่าสุขสบายนะครับไม่ต้องหลบแดดนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราอยู่ในที่ที่อุณหภูมิแปรปรวน หนึ่งในคำแนะนำเพื่อลดอัตราการซึมเศร้าและรักษาสุขภาพจิตเราไว้คือปรับอุณหภูมิให้พอเหมาะ อุณหภูมิให้พอเหมาะในที่นี้ไม่ได้มองในเรื่องการประหยัดไฟนะครับแต่มองในเรื่องว่าอุณหภูมิที่พอเหมาะก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 25 บวกลบ 5 ช่วงนี้มันเป็นช่วงเย็นกำลังดีระบบเผาผลาญก็ดี สารสื่อประสาทก็ทำงานดีสามารถทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันได้ดีมันก็อาจจะทำให้เราไม่ซึมเศร้า ดังนั้นนอกจากเทคนิคเบื้องต้นเช่นการเจริญสติใช่ไหมครับเพื่อจัดการปัญหาการแก้ปัญหาให้ตรงประเด็นนะครับเปลี่ยนมุมคิดแก้ปัญหาแล้วก็ปล่อยวางรวมทั้งหากิจกรรมมาทำ หรือการนอนหลับและงีบหลับนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวช่วยสำหรับการจัดการปัญหาสุขภาพจิตลดความเครียดและทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีแต่ว่าถ้าท่านใดรับชมอยู่แล้วมีวิธีการเจ๋งๆมีไอเดียดีๆก็สามารถมาแบ่งปันกับเราได้นะครับ
ใช่ค่ะ โดยสามารถใครที่มีแบบวิธีแก้ปัญหาแก้ความเครียดจัดการกับความคิดของตัวเองเนี่ยสามารถมาแบ่งปันกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วก็ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่ช่องหมอชินมาแชร์ซินแสสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ